สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมคาดว่าคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ยังคงมีมาฝาก 3 EP นะครับ EP 1 2 คู่ ศึกพรีเมียร์ลีก นะซึ่ง EP 1 นี้หวังมาก หวังที่จะทวงคืน EP 1 ของค่ำคืนวันเสาร์ EP 2 2 คู่ครับในศึกลาลิกาสเปน นะแล้วก็ EP 3 2 คู่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส นะฟังกันให้ครบครับ แล้วก็เลือกเอาชอบตัวไหนว่ากันไป นะ ถามว่ามั่นใจตัวไหนที่สุดบอกเลยมั่นใจทุกตัว นะมั่นใจทุกตัวมั่นใจเท่าๆกัน จากชุดจัดเดี่ยวนะของมันต้องมีอย่างที่บอก EP 2 2 คู่ครับเกตาเฟ่บาร์เซโลนา แอตมาดริดกับอเมเรีย ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป เกตาเฟ่กับบาร์เซโลนา แข่งขันกันตอน 3 ทุ่ม 15 บาร์เซโลนาต่อที่1ลูกลบ10เกตาเฟ่เจ้าบ้านเป็นทีมอันดับที่15ของตารางมีอยู่30คะแนน ดูแล้วก็ ปลอดภัย แต่จริงแล้วในความปลอดภัยมันมีความไม่ปลอดภัยรวมอยู่ด้วย เพราะคะแนนที่พวกเขามีอยู่30คะแนนนั้นนำห่างจากทีมโซนตกชั้น อันดับที่18และ19เป็นแค่3คะแนน เพราะนั้นมันไม่มีความปลอดภัยครับเพราะว่าถ้าพวกเขาแพ้และทีมโซนตกชั้น ชนะได้พวกเขามีโอกาสหล่นไปอยู่ในพื้นที่สีแดงแทนทันทีเพราะนั้น ยังอยู่ในภาวะดิ้นรนในการตกชั้นแบบสุดติ่งเต็มตัวเต็มกำลังครับสำหรับเจ้าบ้านเกตาเฟ่ ในขณะที่บาร์เซโลนานะครับพวกเขาเป็นทีมนำจ่าฝูง ลอยตัวสบายๆ แต่พวกเขาก็ไม่มีรายการอะไรให้ลุ้นแล้วนะบอลถ้วยในประเทศก็ตกรอบไปแล้ว ในรายการยุโรปก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เหมือนบาร์ซ่านี่ก็ชิวๆสบายๆนะ เพราะว่าคะแนนห่างจากเรอัลมาดริด10 กว่าคะแนนเนี่ยยังไงก็ ไม่มีอะไรกดดัน สำหรับบาร์เซโลนาวันนี้บุกมาเยือน บุกมาต่อลูกลบ10ก็เป็นราคาที่ไม่ถูกไม่แพง กำกึ่งๆอยู่เหมือนกัน ผลงาน5เกมหลังสุดของทีมที่กำลังดิ้นรนถูกการตกชั้นเกตาเฟ่เจ้าบ้าน ไม่ขี้เหร่นะ ชนะ2เสมอ2แพ้1กำไร2เกมครึ่งขาดทุน2เกมห่างลงกบนี่แล้วก็ยังยืนแดนบวกครับมีตังค์ซื้อมาม่า นะใส่ไข่ซะหน่อย อร่อยเหาะอยู่รอดได้ ส่วนบาร์เซโลนาจ่าฝูง ผลงาน 5 เกมหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ 2 เกมหลังนี่ เชื่อว่าบาร์ซ่าไม่เสียดายหรอกเกมที่เสมอคิโรนา แต่บาร์ซ่าเนี่ยคงเสียดายเกมที่แพ้เรอัลมาดริด 4-0 ใน ศึกโคปาเดลเรย์เลก 2 นะทำให้เขาตกรอบ ก็เหลือแค่เกมลีกอย่างเดียวแล้วแหละที่จะคว้าแชมป์ การลงทุนก็กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกมหักลบกลบหนี้แล้วก็อยู่แดนบวก พอซื้อมาม่า ได้เช่นเดียวกัน นะบวกไข่บวกปลากระป๋อง ก็ว่ากันไป คือต่างฝ่ายต่างยืนแดนบวกครับ ผลงานก็ถือว่าอยู่ในทรงที่ดีตามฐานะของทีมตัวเอง นะทั้งเกตาเฟ่ทีมโซนท้ายหนีตกชั้นทั้งบาร์ซ่าจ่าฝูง สถิติการจัดการของทั้ง2ทีมนี้ ถ้าดูตรงนี้บอกเลยว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าเพราะว่าบาร์ซ่าชนะ3ครั้ง เกตาเฟ่ชนะ1เสมอ1แต่ถ้าเราดูความเป็นเกมเหย้าเกมเยือนจะสังเกตเห็นว่า ทีมคู่นี้เวลาเจอกันเหมือนบอลบ้านใครบ้านมันนะ บ้านบาร์ซ่าบาร์ซ่าก็เอาชนะไป บ้านเกตาเฟ่เกตาเฟ่ก็ไม่แพ้ ดูทางฝั่งขวามือจะเห็นว่าบาร์ซ่าเกมเยือน2นัดเยือนเกตาเฟ่ทำได้แค่แพ้กับเสมอ ส่วนเกตาเฟ่ก็แพ้หมด เอ๊ยยังไง ตามสถิตินี้เกตาเฟ่ดูไม่เป็นรองนะเพราะวันนี้เกตาเฟ่เป็นเจ้าบ้าน เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานบอกเลยวันนี้เกตาเฟ่ ดูเป็นตัวแสบของบาร์ซ่าได้นะ สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายนี้ทำเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ตรงที่ราคาพูเนี่ย เจ้าทั้ง5รายเชื่อใจเกตาเฟ่เจ้าบ้านลดลงหมดเลย เชื่อใจโอกาสเสมอลดลงหมดเลย ไม่เชื่อใจบาร์เซโลนาจากฝูงเพิ่มขึ้นหมดเลย เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ พูมันเลือกกันแบบ จ่าจ่าจังจังกันอย่างนี้เลยเลือกเกตาเฟ่วันรอง แฮนดิแคป1ลูกของบาร์ซ่า นะลูกลบ10เจ้า4จาก5รายหรือ4-1ไม่เชื่อใจบอลต่อปรับราคาเพิ่มขึ้น และ4-1นั้นก็มาปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรองเกตาเฟ่ เชื่อใจบอลรองเกตาเฟ่มากกว่าว่าจะกินแฮนดิแคป1ลูกนี้ได้ พูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับเกตาเฟ่ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่เกตาเฟ่สู้ไหว ลองเกตาเฟ่ เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุด10ดาว ตัวที่1ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ รองเกตาเฟ่ คู่ต่อมา เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปแอตมาดริดกับอัลเมเรีย ลาลิกาสเปนแข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง แอตมาดริดเจ้าบ้านต่อที่ลูกครึ่งกลม2-10ก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับราคาต้องตอบแทนแบบนี้แหละ เพราะแอตมาดริดเป็นทีมกลุ่มนำเป็นทีมหัวตารางอันดับที่3และกำลังต้องการจะแย่งอันดับที่2จากเรอัลมาดริด ซึ่งบอกเลยว่าแอตมาดริดต้องการอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าแอตมาดริดกับเรอัลมาดริดนี่เขาไม่ถูกกันอย่างหนักแฟนบอลนี่ถึงขั้นเกลียดขี้หน้า ไม่ต้องพูดถึงการคว้าแชมป์ครับแค่จบด้วยอันดับที่ขี่กันเนี่ย ใครเหนือฝ่านี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าข่มอีกฝั่งหนึ่งแบบ สาดเสียเทเสีย เพราะนั้นแอตมาดริดมาถึงจุดนี้ไล่ที่และแอตมาดริด เหลือเพียงแค่ไม่กี่คะแนนใส่เต็มที่แน่นอน แต่ มันไม่ง่ายตรงที่วันนี้เจอกับอัลเมเรียทีมหลังพิงฝาหมาชนตอก กำลังลุ้นหนีการตกชั้นอันดับที่16มีอยู่30คะแนน อันดับที่16ดูปลอดภัยใช่ไหมอาการคล้ายๆเกตาเฟ่อะแต่คะแนนมันไม่ปลอดภัยอะ คะแนนมันห่างจากทีมโซนตกชั้นแค่3แต้ม สมมติไอ้มาเดียแพ้ไอ้มาเดียวันเนี้ย และไอ้ทีมโซนท้ายมันชนะขึ้นมาเนี่ยไอ้มาเดียมีโอกาสหลุดลงไปอยู่แทนเลยนะ มาบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนนะครับ ทีมหนึ่งก็ลุ้นขยับอันดับทีมหนึ่งก็ลุ้นหนีการตกชั้น มาดูผลงาน5เกมหลังสุดครับแอตมาดริดครับ5เกมหลังสุดชนะ4แพ้1เสียคะแนนนิดนึงตรงที่แพ้แต่ว่าแพ้เพซิกตัสเนี่ยมันแพ้ในเกมอุ่นเครื่องนะ ก็ไม่รู้เขานึกยังไงก็ถึงมาอุ่นเครื่อง ในช่วงนี้นะกับเปซิกตัสเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่เวลาหรือเปล่านะ มันไม่ใช่เวลากลางสัปดาห์ ก็พักผ่อนไปก็ได้นะไม่ต้องไปอุ่นเครื่องแล้วไอ้เกมที่อุ่นเครื่องเนี่ยก็ใช้ทีมสำรองลงเล่นด้วย หรือว่าจะเล่นฉลองสงกรานต์ให้บ้านเราก็ไม่รู้ นะแต่ว่าเอาละผลงานโดยรวมเราเห็นอยู่แล้วล่ะในเกมลีกและยอดเยี่ยมนะชนะมา4เกมติด การลงทุนก็กำไร3เกมขาดทุนเกมครึ่ง ทางลงตรงนี้แล้วก็ยืนแดนหม่วงซื้อกับข้าวมีตังค์ซื้อของอร่อยๆมากินได้สบาย ส่วนอัลเมเรียทีมกำลังลุ้นหนีการตกชั้นครับผลงานดูปานกลางน่าชนะ1เสมอ2แพ้2เพียงแต่ถ้ามาดูดีขึ้นตรงที่3เกมหลังสุดก่อนมาเล่นเกมนี้พวกเขาไม่แพ้ใคร ชนะ1เสมอ2อ่ะแต่ว่าคู่แข่งที่เจอก็ไม่มีทีมใดเทียบเท่ากับแอตมาดริดได้เลยนะ ส่วนในแง่การหลุดกำไร2เกมขาดทุน2เกมเจ้า1เกมห่างลงกับนี่ก็จับชน เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานยังเป็นแอตมาดริดที่ดูดีกว่า สถิติการเจอกัน แอตมาดริดชนะ3ครั้งแอตมาดริดชนะ1ครั้ง แอตมาดริดชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วยังอยู่ที่แอตมาดริดดูดีกว่านะ ดูดีกว่า แต่ในส่วนของราคาพู หรือแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้ มองตามตรงนะพยายามหาเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับไม่เชื่อใจแอตมาดริดครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องราคาพู ราคาพูเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวแฮนดิแคปเลยนะ คือชนะ 1-0 ก็คือชนะ แต่วันนี้ในช่องเจ้าบ้านชนะแอตมาดริดเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้ง5ราย เพิ่มขึ้นหมดเลย5รายนะเห็นเหมือนกันด้วย ช่องเสมอปรับลดลงหมดเลยทั้ง5รายช่องทีมเยือนแอตมาดริดปรับลดลงหมดเลยทั้ง5ราย ผู้เลือกเชื่อใจโอกาสเสมอกับโอกาสอัลเมเรีย แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งก้ม2เจ้าก็ไม่เชื่อบอลต่อเลยสักนิด5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ในขณะที่บอลปรับลดลงหมดเลยครับเชื่อใจบอลอัลเมเรีย เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อใจบอลอัลเมเรียชัดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวภูไม่ว่าจะเป็นตัวแฮนดิแคปที่ไม่แพ้ราคา มันเชื่อซะจนแบบ ไม่มีแตกแถวอะ มันไม่มีแตกแถวเลยอะ มันแบบ เห็นพ้องต้องกันหมดอะมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะถึงมันจะย้อนแย้งกับความรู้สึกตัวแอดเองก็เถอะ ว่าตัวแอดเองก็มองว่าแอตมาดริดมันควรมานะ แต่ภูนี้แฮนดิแคปนี้โอ้โหเจ้ามันยืนยันน้องนอนยันนั่งยันอะ อ่ะ มา มอนหนีตายมักมีอะไรเซอร์ไพรส์เสมอครับ สวนรอแอมเมเรียครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่2ของ EP 2ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ สรุปเลย EP 2ศึกลาลิกาสเปน2คู่ คู่แรก เกตาเฟ่กับบาร์เซโลนาคู่ที่2แอตมาดริดกับแอมเมเรีย นะไม่ต้องบอกย้ำนะว่าอยู่บนต่อหรือบนรอง บนขนาดนี้ต้องรู้แล้วแหละ ฟังกันหน่อยไม่ใช่ AR อะไรก็เลื่อนมาสุดท้าย AR อะไรก็เลื่อนมาสุดท้าย นะฟังกันหน่อยครับจะได้ตัดสินใจกัน ถูกต้อง นะ เอาละ ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 กับ EP 3 รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ